ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในส่วนที่วันนี้ครับกับประจำวันที่ ยี่สิบแปด เดือนสิงหาคมของช่วงบ่ายวันนี้ครับเรามาอัปเดตกันที่ตรงฝั่งของทางด้านเมืองทองกันหน่อยครับก่อนที่จะมีบิ๊กแมตช์ในช่วงเย็นของวันนี้เลยครับมากันที่ตรงฝั่งของทางด้านดาวยิงตัวใหม่ของทางด้านเมืองทองกันหน่อยครับอย่างทางด้านเชโปวิชครับออกมาเชื่อใจในตนเองเลยครับว่าอีกไม่นานครับจะยิงประตูให้กับเมืองทองได้แม้ว่าสองเกมแรกครับจะยิงไม่ได้เลยแม้แต่นัดเดียวเลยครับและโดยสลับความเคลื่อนไหวครับก่อนเกมบิ๊กแมตช์ในศึกบอลไทยลีกครับในฤดูกาลนี้ครับนัดที่สามครับเกมที่เมืองทองนั้นครับเตรียมที่จะเปิดรังพบกับทางด้านการท่าเรือ เอฟ ซี ครับโดยล่าสุดเลยครับทางฝั่งของทางด้านสเตฟานเชโปวิชกองหน้าตัวใหม่ของทีมครับก็ได้ออกมาเปิดใจถึงผลงานของตัวเองเลยครับที่ยังยิงประตูไม่ได้พร้อมกับเชื่อมั่นเลยครับว่าจะปลดล็อกยิงประตูได้ในเร็วๆนี้เลยครับและซึ่งโดยในขณะเดียวกันเลยครับล่าสุดครับทางฝั่งของทางด้านสเตฟานเชโปวิชนั้นครับได้ออกมาเปิดใจล่าสุดเลยครับว่าสองเกมแรกที่ผ่านมาครับเป็นเกมที่ยากของทีมเพราะเป็นการเจอกับทีมใหญ่ครับแต่ทุกคนนั้นครับก็ยังคงทำงานหนักอยู่เสมอและเราก็มีการพัฒนาที่ดีขึ้นทั้งในเรื่องของรูปแบบการเล่นในเรื่องของเทคนิคทีมเวิร์กและผมก็ตั้งใจเลยครับที่จะทำงานหนักต่อไปและจะพัฒนาตัวเองครับและเชื่อว่าประตูแรกของผมจะมาในอีกไม่ช้านี้เลยครับผมมีการสื่อสารกับทุกคนอยู่เสมอครับเราต้องคุยกันเยอะมากขึ้นและจะประสานงานกับเพื่อนร่วมทีมมันจะช่วยทีมดีขึ้นครับผมเชื่อเลยครับว่าการที่เราได้พูดคุยกันมากขึ้นทุกวันครับและเมื่อลงสนามมันจะเป็นผลดีของเราโดยเฉพาะในเรื่องของการเล่นเกมรุกที่จะต้องมีการประสานงานกันส่วนเกมกับการท่าเรือนัดหน้าครับก็จะเป็นเกมยากกับเราครับในนัดนี้เลยครับพวกเราทุกคนนั้นครับเป็นทีมที่ดีและแข็งแกร่งแต่เราครับก็จะผลักดันตัวเองครับและหวังว่าจะเป็นเกมที่ดีและจะทำในสิ่งที่โค้ชต้องการครับก็หวังเลยครับว่าทุกคนนั้นจะได้มาฉลองกันครับและเราจะมาทำงานหนักเพื่อที่จะเป็นกำลังใจของทุกคนก็ขอฝากแฟนบอลของแต่ละเมืองทองกันด้วยนะครับและซึ่งโดยทั้งนี้ครับสำหรับโปรแกรมในศึกบอลลีโวไทยลีกครับอย่างที่บอกไปครับนัดที่สามของทางด้านเมืองทองก็จะเปิดบ้านพบกับการท่าเรือ เอฟ ซีครับในวันนี้ครับวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมครับก็จะคิกออฟเวลา ยี่สิบนาฬิกาตรงครับหรือทางด้านสองทุ่มของบ้านเราเลยครับ ในส่วนที่ข่าวสารที่สองครับเรายังอยู่กันที่ทางฝั่งของทางด้านเมืองทองครับล่าสุดมีการเผยสถิติออกมาเลยครับว่าทางด้านเมืองทองนั้นกลายเป็นทีมเดียวในลีกครับหรือทางด้านศึกไทยลีกที่ยังยิงประตูไม่ได้และเตรียมที่จะลุ้นประเดิมสกอร์แรกในวันนี้เลยครับเกมที่จะดวลกับการท่าเรือ เอฟ ซี เลยครับโดยสำหรับทั้งนี้ครับเกร็ดความเคลื่อนไหวครับก่อนเกมนัดที่สามครับที่จะฟาดแข้งของสโมสรเมืองทองที่เตรียมที่จะทำศึกบิ๊กแมตช์ครับพบกับการท่าเรือ เอฟ ซี ณสนามของทางด้านธนดลสเตเดียมและซึ่งโดยทั้งนี้ครับจนถึงตอนนี้ครับทัพเมืองทองนั้นครับกลายเป็นทีมเดียวเลยครับในลีกที่ยังยิงประตูคู่แข่งไม่ได้เลยเลยครับ และโดยทั้งนี้ครับผลงานของลูกทีมโค้ชบริโอครับประเดิมสองเกมแรกด้วยการแพ้เชียงรายเป็นหนึ่งประตูต่อศูนย์ก่อนที่จะเสมอกับแบงคอกกับศูนย์ประตูต่อศูนย์ในเกมล่าสุดและเตรียมที่จะทำศึกกับการท่าเรือ เอฟซีครับต่อในนัดที่สามพร้อมกับลุ้นเบิกสกอร์แรกครับในลีกหลังทีมร่วมลีกครับทั้งสิบห้าทีมยิงประตูได้แล้วทุกทีมเนี่ยครับ ในส่วนที่ข่าวสารที่สามครับอัปเดตออกมากันแล้วครับน่าจะ official กันแล้วครับล่าสุดได้มีการประกาศยี่สิบสามรายชื่อของทางด้านช้างศึกครับภายใต้การคุมทีมของมาโนโพกิ้งก่อนลุยศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่สี่สิบเก้าที่จังหวัดเชียงใหม่นั่นเองนะครับโดยทางฝั่งของทางด้านสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนั้นครับได้ประกาศรายชื่อยี่สิบสามแข้งทีมชาติไทยชุดใหญ่ครับเตรียมที่จะเข้าแคมป์เก็บตัวก่อนที่จะลุยศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่สี่สิบเก้าที่จังหวัดเชียงใหม่ครับระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบ กันยายนนี้แหละครับ และซึ่งโดยทั้งนี้ครับรายชื่อยี่สิบสามนักเตะทีมชาติไทยนั้นครับมีดังนี้เลยครับผู้รักษาประตูครับนำมาโดยสามคนและมีเซอร์ไพรส์หนึ่งคนครับก็นำมาโดยทางด้านชัยชัยบุพรหมครับหรือเจ้าบอยครับ บีจีปทุมปฏิวัติคำใหม่ครับจากแบงคอกยูไนเต็ดและคนที่เซอร์ไพรส์ครับก็คือทางด้านจิรวัตรวังตะพันธ์ครับจากทางด้านขอนแก่นยูไนเต็ดแหละครับกองหลังครับนำมาโดยทางด้านเจ้าบาสครับพีรพัฒน์โนชยาครับจากแบงคอกธีรทรบุญมาทันครับจากบุรีรัมย์พันศักดิ์เหมิบูลครับจากบุรีรัมย์กฤษดากาแมนครับจากชลบุรีนิโคลัสมิเคลสันครับจากโอบีโอริเซ่เฉลิมศักดิ์อาคีครับจากการท่าเรือ เอฟซีเอเรนดอรอครับจากทางด้านบารียูไนเต็ดในลีกของทางด้านอินโดนีเซียนิติพงษ์เสรานนท์ครับจากแบงคอกยูไนเต็ดแหละครับในขณะที่กองกลางครับนำมาโดยทางด้านทางฝั่งของทางด้านเจ้าตังสารัชอยู่เย็นครับจาก บีจีปทุมทิติพันธ์พ่วงจันทร์ครับหรือทางด้านเจ้านิวจากแบงคอกยูไนเต็ดบดินทร์ผาราครับหรือทางด้านเจ้าโดมครับจากการท่าเรือ เอฟซีลุงรัฐภูมิจันทึกครับคนนี้เซอร์ไพรส์อยู่เหมือนกันครับจากแบงคอกยูไนเต็ดเจะยิมครับประชิดกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญครับจากการท่าเรือ เอฟซีเจ้าเจครับชนาทิพย์สงกระสินครับจาก บีจีปทุมเจ้ามิกกี้ครับปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์ครับจากการท่าเรือ เอฟซีปอกก้าวนันท์ครับจากแบงคอกยูไนเต็ดเจเตอร์ครับวีรเทพป้อมพันธ์จากเมืองทองนะครับในขณะที่กองหน้าครับนำมาโดยทางฝั่งของทางด้านเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติครับจากทางด้านคอนซาเดซัปโปโรเจ้าฟองครับปรเมศอาจวิไดครับจากเมืองทองยูไนเต็ดแทนที่ของทางด้านเจ้าอาร์มสุภชัยใจเด็ดครับที่ได้รับอาการบาดเจ็บเจ้ามุ้ยครับธีรศิลป์แดงดาครับจาก บีจีปทุมแหละครับและซึ่งโดยทั้งนี้ครับสำหรับนักเตะที่มีรายชื่อครับก็จะต้องเดินทางมารายการตัวครับที่โรงแรมของทางด้านโนวินเทจรังสิตในวันที่สามสิบสิงหาคมนี้ครับเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีครับและก็จะลงฝึกซ้อมกันที่สนามของทางด้านยามาโอกะก่อนที่จะเดินทางไปจังหวัดเชียงใหม่ครับในวันที่สี่กันยายนนี้แหละครับและส่วนโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่สี่สิบเก้านั้นครับก็จะแข่งขันกันที่สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่เจ็ดร้อยปีครับและโดยผลการจับฉลากประกอบคู่รอบรองชนะเลิศก็มีดังนี้เลยครับโดยรอบรองชนะเลิศนั้นครับก็จะแข่งขันกันในวันที่เจ็ดกันยายนครับรอบรองชนะเลิศอิรักครับก็จะพบกับอินเดียครับกีออฟเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทีมชาติไทยครับเจ้าภาพก็จะพบกับเลบานอนครับในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ